จะไม่เห็นโปรแล้ว
อืม
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม พิมพ์คำว่าต่อ ได้ยัง ขึ้นยัง
ขึ้นว่ามีคนดูสี่สิบห้าคน
ตอนเนี้ย
ใช่ใน
ไม่บางทีมันจะยังไม่หลุดนะ มันแบบมันต่อให้เองอะ ยังอยู่หรือเปล่า ทุกคนยังอยู่ไหมอะตอนเนี้ย แต่อันนี้ครูไม่เห็นแล้วล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มันต่อของเดิมนะ ต่อของเดิมไหม โอเคไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันหลุดหรือเปล่านะคะ
ต่อเดิม
ใช่ไหมมันต่อของเดิมเออยังมีคนอยู่ใช่ไหม
ต่อเดิม
อ่ะเปิดจากเครื่องนี้ให้หน่อยอันนี้มันไม่โหลดนะคะอ่ะเมื่อกี้ถึงนี่แล้วนะใครนะคะอยากที่จะรวยไวๆก็ไปในคอร์สนี้เลยนะปั้นธุรกิจความรู้สู่การเป็นครูที่รวยไวนะคะ คอร์สนี้เนี่ยจะสอนกันวันที่หนึ่งกันยายนนะคะราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทใครที่ดูไลฟ์นี้นะครูให้ราคาพิเศษนะคะที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะหมดหนี้ทั้งสองคอร์สถ้าใครอยากจะได้แบบรวยไวๆเลยอ่ะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวคุณเอาสองคอร์สเนี้ยแล้วไปเรียนคู่กันนะคะ ราคาเต็มของสองคอร์สนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทใครที่ดูไลฟ์นี้นะเดี๋ยวครูจะไปแล้วนะคะครูให้ราคาพิเศษราคาวันแม่นะ หนึ่งหมื่นสองพันแปด บาท หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ใครสนใจสมัครไปได้เลยนะ ทักไปหาทีมงานใน ไลน์ at k r u h o n e y นะคะ อยู่ครับต่ออยู่ต่อนะคะ มาแล้วโอเค ทักไปหาทีมงานได้เลยนะคะ ใน ไลน์ at k r u h o n e y จ่ายชำระนะคะ ผ่านบัตรเครดิตได้นะ แบ่งชำระได้สูงสุด สิบ เดือนนะคะ ก็ไปคุยกับทีมงานเอาเองนะคะ ใครจะชำระเงินสดก็โอนเงินได้เลยที่เลขบัญชีนี้ หรือใครยังไม่พร้อมแต่จ่ายเต็มจำนวนสามารถจะมัดจำบางส่วนมาก่อนได้นะคะ ก็ไปคุยกับทีมงานเอาเองได้เลยนะคะ โอเค อ่ะ ไปละ มาแค่นี้แหละนะคะ วันนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้า ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดู ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบายจาก ไอ จี